ส่วนตอนนี้นะฮะเราไปกันที่สายของคุณเบียร์ครับคุณเบียร์บอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งนะประสบการณ์นี้บอกว่าเจอที่กรุงเทพครับแล้วก็เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลด้วยเมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมาเรื่องที่บอกว่าก่อนป้าจะไปนะครับแล้วก็ตอนนี้คุณเบียร์อยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับเบียร์
สวัสดีครับพี่
เบียร์ฮะตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
โทรจากปทุมธานีครับ
ปทุมธานีแล้วติดตามฟังรายการอยู่กับใครครับ
กับแฟนครับ
แฟนหลับไปยัง
หลับไปแล้วพี่
หลับไปแล้วนะเอาไม่เป็นไรไม่ต้องไปปลุกก็นะครับอยู่กับพี่แล้วก็แฟนรายการครับมาฟังเรื่องนี้กันหน่อยฮะกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี่ปีนะสี่
ครับ ครับพี่ ครับผม
สี่ห้า
ประมาณ 6 ปีพี่6 ปีครับ
ประมาณ6ปีกันละกันที่โรงพยาบาลหนึ่งไม่ต้องบอกชื่อโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะครับเหตุการณ์ที่บอกว่าก่อนป้าจะไปเหตุการณ์ทั้งหมดย้อนกลับไปนะฮะเป็นยังไงครับ
ครับผม ครับพี่ ครับ คือ ขอย้อนไปตอนประมาณ6 ปีนะฮะก็
อืม
พอดีผมไปเจอแฟนผมคนหนึ่งคือแฟนเนี่ยคนเนี้ยคือเป็นแฟนเก่านะครับ
อืม
ช่วงก่อนหน้านี้ก็คือผมจะ
ครับ
ขับผ่านหน้าโรงพยาบาลกับโรงพยาบาลนั้นเนี้ย
อืม
นะครับ ค่อนข้างที่จะบ่อย
ครับ
ทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย
อืม
ช่วงระหว่างขับรถเนี่ยก็คือแฟนผมเนี่ยมอง
ครับ
ไปทางโรงพยาบาลนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ อยู่ๆเขาก็กรี๊ดขึ้นมา
หืมอยู่ดีก็กรี๊ดขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
โดยไม่ทราบสาเหตุ
ไม่ทราบสาเหตุครับกรี๊ดแล้วก็เอาเหมือนแบบเอามือปิดตาครับ
อืมครับ อืม
ซึ่งผมก็ขับรถอยู่ผมก็ตกใจผมก็เลยว่า
ครับ อ่า
เป็นอะไร
อืม
กรี๊ดทำไม
อืม
ตอนแรกนึกว่าเขาแกล้ง
ครับ
เขาก็บอกว่าเห็นคนโดดลงมาจากตึก
หืมเห็นคนโดนเดี๋ยวเห็นคนโดดลงมาจากตึก
ครับผมตึกโรงพยาบาลนะฮะ
อืม อ่า
คือผมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็คือโรงพยาบาลเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ก็คือ ผมก็เลยถามเขาว่า
ครับ
โดดยังไงก็คือเขาก็เลยบอกผมว่า
อ่า
อยู่บนตึกเนี่ยอยู่ประมาณชั้นอยู่ประมาณกลางตึกนะพี่
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะครับนั่งห้อยขาอยู่ตรงริมขอบปูน
ครับ อืม
เขาก็บอกว่าตอนที่เพราะว่าทางเส้นนั้นนะครับมันจะ
ครับ อืม
รถค่อนข้างจะติดนะฮะ
ครับ
แถวนั้นทีนี้เขาก็มองไปปุ๊บ
อืมอืม
เขาบอกว่าเห็นคนนั่งเห็นผู้หญิงเนี่ย
ครับเป็นผู้หญิงนะอืม
เป็นผู้หญิงครับ
อืม
ใส่ชุดสีขาวเหมือนเป็นชุดแสกชุดไม่ใช่ชุดคนไม่ใช่ชุดไข้ครับพี่เป็นชุดแบบว่าเหมือนชุดนอนอย่างเงี้ยครับชุด
ครับ ชุดคนไข้ อืม ครับอืม
แสกยาวไปเลยชุดนอนนะฮะ
ครับ อืม
นั่งอยู่แล้วสักพักเนี่ยนั่งห้อยขาแล้วก็
อืม
อยู่ๆก็ลุกขึ้นมายืน
ครับ
นะครับพอยืนเสร็จปุ๊บแล้วก็โดดลงมาเลย
อืม อืม
แล้วเขาก็เลยกรี๊ดผมก็
ครับ
เลยถามเห็นเป็นคนจริงๆหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นว่าโดดลงมาแล้วพอดีว่าผมต้องกลับรถ
ครับ อ๋อ
ผ่านหน้าโรงพยาบาลพอดีผมก็เลยไปกลับรถ
อ๋อ ครับ อืม
ผมก็มองเข้าไปปุ๊บเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลก็ปกติไม่มีคนแตกตื่นนะพี่
ครับ อืมอืม
ซึ่งก็เลยคุยกับแฟนว่าคงจะ ใช่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอ๋อ
ทีนี้เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปจนผมได้มีโอกาสได้เข้าไปที่โรงพยาบาลเพราะว่า
ครับ
คุณป้าของแฟนผมเนี่ย
อืม
เขา เข้าโรงพยาบาลนะครับ
อืม
แกป่วยด้วยโรคส่วนตัวโรคหนึ่ง
ครับ
นะครับ ทีนี้ก็คือ ญาติพี่น้องเนี่ยก็คือแกก็อยู่ไกลกันญาติพี่น้องของแฟนเนี่ยเขาก็อยู่ไกลกัน
อืม
ผมก็เลยอาสาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเฝ้าป้าเอง
ครับ
นะครับแล้วนี้ก็คือคืนแรกเนี่ยที่นอนเนี่ย
อืมอืม ครับ
ต้องบอกก่อนว่าโรคที่แกเป็นเนี่ยคือร้ายแรงนะฮะก็คือจะเป็น
อ๋อ ครับ
ระยะสุดท้ายอ่ะประมาณนี้ครับ
เหรออืมโทษนะผมเดามะเร็ง
ถูกครับพี่
อืม
ครับผมทีนี้คืนแรกเนี่ยนอนเนี่ย
ครับ
เหตุการณ์ปกติไม่มีอะไร
อืมอืม
พอคืนที่สองเนี่ยครับพี่ ผมเป็นคนขอโทษนะผมเป็นคนสูบบุหรี่
อืมอืมครับ
ทีเนี้ยตอนแรกผมก็ ขึ้นลงขึ้นลงมันก็ไม่ไหวมันหลายรอบ
อืม ครับอืมอืม
ผมก็เลย แอบสูบทีเนี้ย
ครับ
ป้าเขาเนี่ยเขานอนอยู่ห้องแบบว่าเป็นห้อง VIP
อืม
นะครับทีนี้มันก็จะมีระเบียง ซึ่งผมก็ออกไปแอบสูบบุหรี่ตรงระเบียง
ครับอืม
นะครับทีนี้พอสูบไปพอวันที่สองที่ผมคืนแรกเนี่ยผมก็สูบนะ พอคืนที่สองปุ๊บเนี่ยคือผมก็ออกไปตรงระเบียงก็
อืม ครับ
สูบตรงระเบียงทีนี้ผมก็มองไปข้างหน้า
อืม ครับ
ผมก็กวาดสายตาไปคือบริเวณทางนั้นนะครับมันจะเป็นหลังคาบ้านคนคือจะเรียงไป
อืมอืม ครับ อ่า
ผมไปสะดุดอยู่จุดหนึ่งหลังคาบ้านหลังหนึ่ง
ครับ อืม
พี่ป๋องเชื่อไหมว่าผมแบบ ขาผมอ่อนเลยฮะ
ครับเพราะ
ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนหลังคาบ้าน
อืม
อยู่ตรงมุมแบบเหมือนเป็นจั่วครับหลังคาบ้าน
ครับอืม
ซึ่งเพราะว่าตึกที่ผมอยู่เนี่ยคือมันจะสูงกว่า
อืม
หลังคาบ้าน
ครับ
ชาวบ้านทั่วไปใช่ไหมฮะ
อืม
เขาก็ยืนอยู่แล้วเขาก็แบบจ้องมอง
ครับ หืม
ทีเนี้ย
เดี๋ยวนะจ้องคำว่าจ้องมองคือมองเขามองเราเรามองเขาเหรออืม
ผมก็ เขามองมาทางผมเขามองครับเขาก็มองมาทางผม
ครับอืม
ทีนี้ผมก็
ครับ
อึ้งไปสักพักหนึ่งแล้วทีนี้ก็คือแบบเหมือนแบบขามันอ่อนแล้วพี่คือ
อ่า ครับ
ก็เลยหันหลังกลับก็
อ่าอ่า
ถามว่ากลัวไหมคือจริงๆผมมันเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเจออย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวพี่
ครับ อืมอืม ก็ไม่ไหวเออเข้าใจอืม
ครับ ครับทีนี้ก็เลย ดับเลยก็ไม่สูบแล้วก็เลยเข้าไปข้างใน
ครับ อืม
พอเสร็จปุ๊บอ่ะก็คืนที่สองก็ไม่มีอะไรก็เจอแค่เหตุการณ์นั้น
ครับ ครับ
ก็ไม่เล่าให้ใครฟัง
เออ
นะครับทีนี้ พอมาคืนที่สามเนี่ย
ครับ
เหมือนเดิมครับก็ ออกไปข้างหน้าระเบียง
อืม
ในใจก็คิดว่าจะเจอเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า
ครับถามจริงในใจตอนนั้นนะอยากเจอไม่อยากเจอ
โอ้โหพี่ไม่อยากเจอเลยครับสถานที่อย่างนั้นด้วยมัน
อืม อืมอืมอืม ครับ
ทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเจออีก
อืม
เราจะทำยังไงแล้วก็เราก็คิดเนาะว่าเราจะทำตัวไง
อืม ครับ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่เจอตรงนั้นแต่ทีเนี้ย
อืม
เราก็เอาพี่ป๋องนึกออกไหมมันจะเป็นที่นั่งนะครับแล้วก็จะเป็นขอบมาแล้วเราก็คือ
ครับ อืม อืม
เอาเข่าเนี่ยขึ้นไปอยู่บนขอบแล้วก็คือ
ครับ
ศอกเนี่ยก็คือไปเท้ากับขอบ
อืม ครับ
นะฮะก็คือเหมือนกับโผล่หน้าไปนิดนึง
อืม
สักพักหนึ่งเนี่ยทางด้านขวามือผมเนี่ย
ครับ
มีคนเหมือนประมาณว่าผมเหมือนมีคนโผล่มาคือได้ยินเสียงอะคือ
อืมอืม
โผล่หน้าออกมาปุ๊บคือ
ครับ
การโผล่ในลักษณะนี้คือเหมือนโผล่มาเท่าๆกับผมอะพี่
อืม
โผล่มาเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็คือ
ครับ
เขาก็หันหน้ามาหาผมเนี่ย
อืม
แล้วก็แบบยิ้มแย้มก็
ครับ
ผมก็เจอเขาผมก็ยิ้มก็กะว่าจะถามแต่ไปมาพอดีผมต้อง พยาบาลมาผมก็เลยวิ่งเข้าไป
อืม ครับ
เสร็จปุ๊บก็ไม่เราก็ไม่ได้คิดอะไรทีนี้
อืม
พยาบาลบอกว่าเดี๋ยวพอเสร็จนะคะเดี๋ยวให้
ครับ
เอา ผมก็จำไม่ได้นะว่าให้เขาบอกให้ผมเอาอะไรไปให้เขา
อืม ครับอ่าอ่า
ทีเนี้ยผมก็หยิบออกไปให้เขาเสร็จปุ๊บทีเนี้ยพอให้พยาบาลเรียบร้อยพอผมเดินกลับมา
ครับ อืม
ที่ห้องจะเข้าห้องป้าผมเนี่ย
ครับ อ่า
ผมเฉลียวใจว่าเอ๊ะ ห้องป้าผมมันเป็นห้องสุดท้ายนี่นะ
อืม ครับ
แล้วก็คือห้องที่ติดกับห้องป้าผมเป็นห้องเก็บของซึ่งมันไม่มีหน้าต่าง
อืม อืมอืมอืม
พี่ป๋องนึกออกไหมฮะ
นึกออก
พอมันสุดจากขอบห้องที่ป้าผมอยู่เนี่ยมันจะเป็นห้องเก็บของแล้วก็จะเป็น
อ่า ครับ อืม
พอหลังจากจากห้องเก็บของมาปุ๊บมันจะเป็นที่นั่งโล่งเพื่อรอลิฟต์
ครับ อ่า อืม
นะฮะแล้วมันจะไม่มีหน้าต่างแล้วก็คือห้องป้าผมจะอยู่ริมมาว่าง่ายๆอะฮะ
ครับ แล้วคนคนนั้นเป็นใครอ่ะ
นั่นแหละพี่คือ
มาได้ยังไงอ่ะเออ
ผม มาส่ง มาเฉลียวใจตรงว่า
อ่า
ตอนแรกไปเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะพี่
ครับ
ผมมาคิดตอนผมจะเข้าห้องเนี่ยผมคิดอ้าว
อืมอืม
ห้องมันไม่มีห้องแล้วนี่หว่ามัน
ครับ
แล้วผมมองไปที่ผมคิดว่ามันไม่มีห้องเพราะว่า
อ่า
ไอ้ห้องเก็บของเนี่ยมันเป็นประตูแล้วมีกระจก
ครับ
แล้วผมมองลอกกระจกไอ้ห้องเก็บของไปตรงไปสุดเนี่ยมันไม่มีหน้าต่าง
อืมอืม ครับ เออ เอาเอามาได้ยังไงเออ
นั่นแหละพี่คือ
ครับ
ผมแบบ แบบ ก็คือเขาโผล่มาแล้วเขาหันมาแล้วเขายิ้มเหมือนแบบว่าเป็นมิตรมากนะพี่ไม่
อืม อืมอืม ครับ เออ
คือเหมือนจะทักทายแต่เหมือนจะคุย
ครับ เออ
แต่พอดีผมเข้าไปก่อนก็เลยไม่ได้คุยกับแกแล้วเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าป้าเขาเหมือนประมาณพยาบาลเข้ามาตรวจเราก็เลยต้องเอาของไปให้พยาบาล
ครับ อืม ครับ เออ ครับไม่หรอกซึ่ง timing นั้นเนี่ยผมว่าใครก็ตามแต่ก็คงคิดเหมือนกันว่านั่นคือคนผมเข้าใจเบียร์เลยนะว่าถ้าผมเป็นเบียร์ผมก็คิดว่าก็คนน่ะก็เป็นคนก็เห็นอยู่ก็เป็นคนเป็นผู้ชายก็ยังยิ้มให้เราคือเราก็ยังเข้าใจว่าเป็นห้องพักคนไข้นอกป่ะถ้าเป็นเรานะแต่พอมารู้ตัวอ้าวโทษนะฮะชิบหายแล้วไม่ใช่ห้องคนไข้นี่หว่าเนี่ยมันเป็นห้องเก็บของ
ครับ ใช่ครับ ใช่พี่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ มันไม่มีห้องใช่ทั้งท
มันไม่มีห้องอืมี่
ผมก็เดินผ่านมันก็ไม่มีห้องแต่ผมเห็นคนผมคิดเลยว่ามัน
ครับ อืม ครับ
เหมือนเป็นคนโผล่ออกมาตรงระเบียงธรรมดาพี่
เออ เออเออเออ
เพราะว่าผมเห็นหัว
ครับ
เห็นทางหัวเขาแล้วก็จะเห็นหัวไหล่เขาโผล่มานิดนึง
อืมอืม
เหมือนว่าเกาะขอบระเบียงเหมือนผมเลยอะฮะว่าง่ายๆผมก็
ครับ เออเออ เออเออโอ้โห
คือพี่นึกออกเลยว่าผมก็เหวอเลยแบบว่า
ครับ อืมอืม ครับ
ก็เลยโทรหาแฟน
เออ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ว่ะมัน
ครับ
เหมือนจะไม่ไหวนะพอเสร็จปุ๊บพอดีแฟนเขาติดธุระผมก็เลยโทรหาเพื่อน
อืม ครับ อืม
เพื่อนก็มาอยู่คืนหนึ่งเป็นเพื่อน
ครับอืม
นะครับพอเสร็จปุ๊บทีนี้พออีกคืนหนึ่ง
อืม
นะฮะพออีกคืนหนึ่ง ทีเนี้ย เหมือนเดิมผมต้องนอนเฝ้า
อืม ครับ
นะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมคืนเนี่ยผมนอนเฝ้าแต่ว่าเช้าเนี่ยผมไปทำงาน
อืม ครับอืม
นะครับแล้วทีนี้พอทำงานเสร็จเย็นกลับมาปุ๊บก็จะมาอยู่อย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะครับพออีกคืนนึงหลังจากที่
ครับ
คืนที่สี่
อืม
นะครับ ทีนี้ก็ ไม่เจออะไรเลยผมก็เหมือนเดิมออกไป
ครับ อืมอืมอืม
ทำภารกิจเหมือนเดิมตรงระเบียงก็
ครับ อืม
พยายามไม่มองไอ้จุดที่เคยเจอ
ครับเออ
มองไปทางอื่น
ครับ
ถ้าจะเจอทางอื่นก็ไม่เป็นไรถือว่าใหม่
อืมอืมอืม ครับ
ทีนี้ก็ไม่เจออะไรก็เลยเข้ามานอน
อืม
ทีนี้พี่ป๋องนึกออกไหมครับว่า
ครับ
มันเป็นห้องคนไข้สี่เหลี่ยมเนี่ย
อืม
เปิดประตูเข้าไปปุ๊บขวามือเนี่ยเป็นห้องน้ำ
ครับ อืม
ห้องน้ำที่จะติดประตูกับทางเข้าออก
ครับ
พอผ่านจากห้องน้ำไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นโซฟา
อืม อืม อืม
เป็นที่นั่ง
ครับอืม
นะครับ พอที่นั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเตียงคนไข้
อ่าถูก
พอคนเตียงคนไข้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโซฟาอีก
ครับ
พอถัดจากโซฟาไปมันก็จะเป็นประตูอลูมิเนียมออกไประเบียงนะฮะ
อืม อืม อืม
ทีเนี้ยไอเตียงคนไข้เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นม่านเนี่ยคอยรูดปิด
อืม ครับ
นะครับปิด เตียงรอบเตียงของคนไข้
อืม ครับ
ทีเนี้ยป้าแฟนผมคนเนี้ยเขาเป็นคนที่
อืม
ไม่ชอบแบบให้ใครมามองหรืออะไรประมาณเนี้ยฮะเขาก็เลย
อืมอื ม
ให้ผมเนี่ยรูดม่าน
ครับ อืม
จากซ้ายมือแกเนี่ย ร
อูืม
ดมา ปิดจนถึงประมาณปลายเท้าซ้ายนะครับด้านซ้ายประมาณนี้
ครับ ครับ อืม
แล้วผมเนี่ยก็จะนอนทางด้านขวามือแกติดกับทางระเบียง
อืม ครับ
ก็เอาโซฟามาวางเสร็จทีนี้ก็
อืม
แกก็ให้คีโมแกก็หลับไป
อืม
อ๋อแต่คือต้องบอกว่า
ครับ
ป้าเขาเนี่ยคือ อาการก็ค่อนข้างจะหนักหนักนะฮะก็คือจะหนักละ
อืม อืม ครับ
ผมก็ ไม่รู้ทำอะไรก็นอน
อืม
พอนอนเล่นนอนไปมันไม่หลับมันก็คิดไปคิดมาคิดถึงเรื่องที่จะเจอก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเจออะไรอีก
ครับ อืมอืม อืม
ผมก็เลย หยิบไอ้สมุดไอ้เหมือนคล้ายๆเป็นหนังสือของพวก
ครับ
ทีวีพูอะไรประมาณเนี้ยพี่
อื ม
มาอ่าน
ครับ
แต่อ่านในลักษณะคือนอนบนโซฟาพี่นึกออกไหมฮะ
อืมครับ
ทีนี้พออ่านเสร็จปุ๊บก็คือ อ่านในท่านอน
อืม
หนังสือเล่มขนาดนั้นก็คือมันก็จะพาดอยู่ที่อกก็คือตั้งชันขึ้นมาแล้วก็อ่าน
ครับ อืม
พออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ย <coughs> พี่เชื่อไหมว่า
อืม
พอขอบหนังสือสันหนังสือข้างบนตรงขอบอ่ะ
ครับ
มันจะไปปิดกับไอ้ตรงม่านที่ผมเลื่อนมาปิดพอดี
อืม
ผมเห็น เป็นหัวคนอ่ะเป็นเหมือนประมาณหน้าผากของผมอ่ะพี่แค่นั้นอ่ะ
อืม ครับครับอืม
มันเลื่อนมาตามขอบหนังสืออ่ะพี่
อืมครับ
แต่คือเหมือนเป็นลักษณะคือเขาเดิน
อ๋อ
มานะแต่มัน
อ๋อ
ขอบหนังสือปิดพอดี
ครับ
แล้วผมก็เลย เอาหนังสือลง
อืม
สิ่งที่ผมเจอคือผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับเดินผ่านจาก
ครับ
ม่านที่ผมปิดเนี่ย
อ่า
ค่อยๆเดินมาเป็นชัดเจนมากพี่คือทุกอย่างแบบเหมือนคนทุกอย่าง
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าตัวเขาจะซีดๆหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ครับซีดๆหน่อยแล้วทีเนี้ยพอแกเดินมาปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม
แกหยุดและแกหันมามองผม
ครับ อ่า
ผู้ชายคนเนี้ยหันมามองผม
ครับ
แล้วก็หันไปมองป้า
อืม
แต่ตอนหันไปมองป้าเขาเนี่ยเขายิ้ม
ครับ อืม
นะครับแต่ป้าผมเนี่ยไม่รู้เรื่องป้าแฟนผมเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเขาหลับ
ครับ อ่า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 
พอหันไปหาป้าเขาแล้วเขายิ้มเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
และแกก็เดิน
อืม
ครับเดินเข้าไปตรงผ่านตรงไอ้ประตูอลูมิเนียมไปทางระเบียงฮะแล้วก็หายเข้าไปเลย
ครับ ครับ เออ เดี๋ยวนะเออคนนี้คนเดียวกับที่คุณเจอป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนละคนเลยใช่ครับคนละคนเลยสามเคสที่ผมเจอนี่คนละคนหมดเลย
คนละคนอืม อืม คือต่างต่างกันเลย
ครับต่างกันเลย
ตรงที่เจอบนหลังคาเนี่ยก็คนหนึ่งเจอตรงระเบียงก็คนหนึ่งเจอในห้องคนไข้ก็คนหนึ่งอืม
ไอ้ที่เจอ ครับผม ครับผมคนละคนเลย
อืม ครับอืม
ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับผม
ครับ
มันใกล้มากพี่เพราะว่าแค่ปลายเท้าผ่านไปประมาณก็ไม่ถึง2
อ่า
เมตรอะพี่ก็คือ
ครับ
เห็นแล้วมันใกล้ใกล้มากแล้วก็เลย
อืม
ผมก็แบบโหขนหัวลุกอะทีนี้ก็เลยออกวิ่งออกไปทาง
ครับ อืม ครับ
พอเขาหายไปปุ๊บนะผมก็วิ่งออกไปทาง
อืมอืม
ที่นั่งรวมตรงหน้าพยาบาล
ครับ อืม
เป็นไรครับพี่เป็นไรอะไรประมาณนี้ผมก็เลยบอกอ๋อไม่เป็นไรครับพอดี
ครับครับ อืม
จะมานั่งนอนให้หลับ
ครับ
โทรหาเพื่อนเหมือนเดิมเลยให้เพื่อนมา
อ่า อ่าอ่า
พอเสร็จปุ๊บทีนี้
ครับ
อ่ะโอเคไม่มีอะไร
อืม
พอวันรุ่งขึ้นปุ๊บ
ครับ
ผมจะแต่งตัวไปทำงานตอนผมตื่นมาตอนประมาณสักตีห้า
อืม ครับ ครับ
นะครับกว่าจะแต่งตัวเสร็จประมาณตีห้าครึ่งก็คือ
อืม
ผมต้องตื่นตีห้าเพราะว่า
ครับ
แต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวเนี่ยตีห้าครึ่งในโรงพยาบาลนะฮะ
อ่า อ่า ครับ อืม
แล้วผมต้องอยู่รอหมอเพราะหมอจะมาตอน6 โมง
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ที่ผมมาเสร็จทีเนี้ยพอตีห้าครึ่งปุ๊บ
อืมอืม
แฟนผมมานู่นนี่มาปุ๊บคือคนไข้ไม่ไหวแล้ว
อืม ครับ
แล้วทีเนี้ยก็คือหมอมาอะไรเรียบร้อยผมก็กำลังแต่งตัวอยู่
อืม ครับ
ปรากฏว่าป้าเขาเสีย
อ๋อเหรอ
เช้าวันนั้นเลยตอน6 โมงครับ
เสียตอนหมอมาพอดี
ใช่ครับตอน 6 โมงเลยครับ
เหรอ อ๋อ
พอคืนนั้นเสร็จปุ๊บก็คือเช้ามาตอน6
ครับ
โมงก็คือเสียเลย
อืม ครับ
ทีนี้พอเสร็จปุ๊บ
อืม
พอเสียปุ๊บก็
อืม
ทำขั้นตอนที่ว่าต้อง
ครับ อืม
ไปวัดนะฮะก็คือเหตุการณ์ก็ปกติ
ครับครับ
นะครับก็ไปเผาอะไรเรียบร้อยพอเสร็จปุ๊บทีนี้พอกลับมาบ้านกัน
อ่า อ่า ครับ
ก็เล่าให้แฟนฟัง
อืม
ทีนี้พอเล่าให้แฟนฟังเสร็จปุ๊บก็บอกลักษณะท่าทาง
ครับ
บอกตั้งแต่ครั้งแรกที่ว่าพี่ผมบอกว่า
อืม
เจอคนที่ยืนตรงนี้ไม่เป็นไรเป็นผู้หญิง
ครับ อืม
นะครับแล้วพอเสร็จอีกคืนนึงเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายแน่ลักษณะอย่างนี้
ครับ ใช่ อ่า
แฟนก็ไม่แต่พอคนที่สาม
ครับ อืม
พอผมบอกไปปุ๊บเนี่ยคือ
ครับ
ตัวแฟนผมกับแม่เขาเนี่ย
อ่า
แล้วก็พ่อเขาเนี่ยคือมองหน้ากัน
ครับ อืม
แล้วก็ญาติๆเนี่ยคือมองหน้ากันแล้วคือ
ครับ
เหมือนมีอะไรสักอย่างทีนี้ผมก็เลยบอกว่า
อ่า
เนี่ยมันเป็นแบบนี้ประมาณนี้
ครับอืมอืมอืม
พอผมเกริ่นมาปุ๊บแล้วเขาพูดดักมาปุ๊บผมบอกเออใช่เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ อ่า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 
สักพักหนึ่งแฟนผมก็ลุกขึ้นไป
ครับ
นะครับไปข้างบนแล้วเขาก็ลงมา
อืม อืม
พร้อมกับเป็นแฟ้มภาพภาพหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับแล้วเขาก็เปิดเปิดเปิดเขาบอก
อืม
แล้วเขาเปิดมาจนเจอรูปหนึ่งปุ๊บ
ครับ
เขาก็ชี้มาว่า
อืม
คนนี้ใช่ไหม
อืม
ผมก็บอกว่าใช่
ครับ แฟนป้าผมเดานะแฟนป้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่คนนั้นคือน้องชายแก
อืม น้องชายป้าเหรอ
ครับผมซึ่งเสียไปตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับเสียไปเป็น10 ปีแล้วครับ
อ๋อเสียไปตั้งนานแล้วเป็นน้องชายของป้า
ใช่ครับ ครับ
เสียเป็น10 ปีเสียด้วยสาเหตุอะไรครับ
มะเร็งครับ
มะเร็งเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
เดี๋ยวนะแสดงว่าเบียร์จะบอกว่าเหมือนวิญญาณของน้องป้ามารับป้า
น่าจะใช่พี่ป๋องลักษณะที่ผมเจอคืออย่างนี้คือมาแล้วแกมาดีมากคือแกเหมาะมาแกค่อยๆมาแล้วแบบทุกอย่างเหมือนคนปกติทุกอย่างมากพี่
อืม ครับ อืม ครับ อ๋อครับครับ
ไม่มีอะไรส่อให้รู้ว่าเออนี่คือ
อืมว่าเป็นผี
ใช่ครับ
อืม ครับ โอ้โห
แล้วทีนี้ก็คื
อืม
อมองทางมาทางผมเนี่ย
ครับ
แล้วทีนี้คือเรามองแววตาเรารู้เลยว่า
อืม
เออเจตนาเขามาเจตนาดีนะ
ครับ อ๋อ อ๋อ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 
แต่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาอ่ะคือใช่แน่นอนแต่เราไม่รู้ว่าคนเนี้ยคือใคร
ครับ อืมคือไม่ใช่คน อืมอืมแต่ว่าตอนนั้นรู้แล้วจากที่แฟนไปเอารูปลงมาให้เป็นน้องชายป้าแต่ปัญหามันก็คือตั้งแต่แฟนเราเห็นผู้หญิงโดดลงมาจากตรงตัวอาคารโรงพยาบาลเราเห็นผู้หญิงตรงหลังคาเราเห็นผู้ชายตรงระเบียงอันเนี้ย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับพี่ ครับพี่ ครับ
ไม่รู้ที่มาที่ไป
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ
อันเนี้ย ไปถามไหมไปถามคนนั้นคนนี้ไหมหรือว่าอย่างเคสของบนหลังคาหรือว่าในเคสของตอนที่เจอที่บอกตรงระเบียงอ่ะมันน่าจะพอมีคำตอบไหมหรือไม่มี
ครับพี่ คือจะบอกงี้ว่าพอ
อืม ครับ
ผมไม่อยากจะหาคำตอบแต่ว่าณ
อืม ครับ
ด้วยเวลาประชิดก็คือพอป้าเสียปุ๊บเราต้องรีบทำเรื่อง
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ออกจากโรงพยาบาลไปแจ้งความแจ้งว่าตายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือไม่มีโอกาสได้ไปถาม
อื ม ครับ อ่าฮะอ่า ครับเออ
แต่เรื่องเล่าที่ว่า ผู้อย่างที่แฟนผมเจอเนี่ยคืออย่างผู้หญิงเนี่ยโดดลงมาเนี่ย
ครับ อืม
แถวนั้นอ่ะเขาจะรู้
เอาเหรอ
ครับเจอคืออย่างแถวบ้านผมเนี่ยคือจะเจอกันก็เยอะถ้าผ่านไปแถวนั้นแถวคือถ้าจิตไม่จิตอ่อนหรืออะไรก็จะเห็นใช่ครับ
เออ ครับ อืม ครับ จะเห็น จะเห็นเป็นผู้หญิงเนี่ยโดดลงมาจากตัวอาคารจากตึกโรงพยาบาลเหรอฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่ามีคนเจอบ่อยนอกจากแฟนเรา
เจอบ่อยครับเจอบ่อย
เออเบียร์ท่านก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันเนี่ยเบียร์เจอผีผมใช้คำนี้เลยนะเจอผีโหเจอแฟนไม่นับนะเฉพาะเราเนี่ยในระยะเวลาไม่กี่วันอ่ะผมใช้คำว่าดอกเลยนะสามดอกเลยนะ
ครับพี่ ครับ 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 สามดอก3 วันเลยพี่
เออสาวมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นเพราะอะไรคิดไหมครับว่าแต่โทษนะคือถ้าแบบคุยภาษาเพื่อนฝูงนะมึงเป็นอะไรมึงคือทำไมกูโดนผีหลอกสองเออมันเป็นเพราะอะไรฮะ
ครับ ครับพี่ ประมาณนั้น คือ ถ้าถามผมถ้าผมไม่เจอก็คือไม่เจอนะพี่
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าคือถ้าเจอเนี่ยก็คือจะเจอแบบอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าเจอติดติดกันเลย
ใช่ครับแล้วบางทีถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยก็จะได้ยินเสียงคนอย่างที่บ้านผมเนี่ย
เหรอ อืม ครับ อืม
ได้ยินเสียงคนแบบคุยกันเหมือนประมาณว่าพี่นึกออกไหมแบบกระซิบคุยกันอะ
ครับ อืม
กระซิบแบบ
ครับเออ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 
อย่างเงี้ยคือ จะมาอย่างนี้ก็บ่อยแล้วก็จะเจอแบบจังๆอย่างเงี้ยก็บ่อย
ครับ อืมอืมอืมโอ้โห
ครับแต่ว่าคือ
อ๋อ
ที่ผมเจอเนี่ยก็คือ
อืม ครับ
เหมือนว่าหนักๆเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมาแบบว่าดีๆอย่างเงี้ยก็เจอเยอะพี่เจอเยอะ
อืม ครับ เออ อ้าวอ้าวอ้าวได้ทางวันนี้ประมาณนี้ก่อนเฉพาะเรื่องนี้ก็พี่เอาขนพี่ลุกละนะครับยิ่งพอมารู้ตอนหลังว่าไม่ใช่แฟนป้านี่พี่เดาผิดทางไปเลยนะตอนแรกนึกว่าตอนเรารูปลงมาต้องเป็นแฟนป้าเว้ยเฮ้ยไอ้ยเป็นน้องป้าที่เสียไปก่อนนี่เป็น10
ครับพี่ ครับ ไม่ใช่ครับพี่
ปีแล้วก็เสียด้วยโรคเดียวกันอืม
ใช่เพราะว่า ต้องบอกว่าคุณป้าเนี่ยคือสาเหตุที่ไม่มีคนไปเฝ้าเพราะว่าแกไม่มีครอบครัวครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
แกไม่มีครอบครัว
ไม่มีโทษนะไม่มีแฟนไม่มีลูกไม่มีเต้า
ไม่มีครับไม่
อื
มีครอบครัวผมถึงต้องไปอยู่
ม ครับ ต้องไปเฝ้าโอ้อ้าว
ใช่ครับ
มีเหตุมีผลนะครับเบียร์ขอบคุณมากกับเรื่องนี้ก่อนป้าจะไปทำเอาพี่ขนลุกเลยครับขอบพระคุณมากสนุกมากครับครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับพี่ ครับพี่ ครับผมยินดีครับพี่ ครับพี่ ครับสวัสดีครับพี่